สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวานนี้นะคะเราอยู่กันที่กรุงจาการ์ตา แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็เดินทางออกมาจากกรุงจาการ์ตาเพื่อไปที่อีสต์ชวา อีสต์ชวา และคนนี้ล่ะคะทำอะไรคะ ถึงเวลาข้าวเย็นของน้องวิรินแล้วค่ะ หนูจะทานข้าวเย็นแล้ว วันนี้วิรินกินอะไรคะตริงนี่ค่ะทุกคน นั่นก็คือ sorry ลูก ข้าวต้มตับไก่ <laughs> แล้วก็มีผักตุ๋นนะคะทุกคน วิรินจะกินข้าวแล้วนะคะ วิรินจะกินข้าวแล้วนะคะ กินข้าวแล้วนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 20 องศาเซลเซียสนะคะ อยู่บนภูเขา ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดี๋ยวแม่ไปป้อนข้าวน้องก่อน Love you จุ๊มจุ๊ม Love you จุ๊มจุ๊ม Love you จุ๊มจุ๊ม Love you <laughs> ไปละ บ๊ายบาย